ทุกคนวันนี้เรามีนิยายวายที่พระเอกคลั่งรักอ่านเล่มเดียวจบมาแนะนำค่ะ เรื่องแรกจะเป็นเรื่องไหนไปไม่ได้นอกจากหอมกลิ่นความรักที่มีซีรีส์ให้ดูอยู่ตอนนี้ ความคลั่งรักของคุณใหญ่คือเป็นที่เลื่องลือรักพ่อจอมทุกชาติ ตอนอยู่ด้วยกันก็ปากหวานขยันหยอด โอ้ยดีงามอ่ะคุณใหญ่คือ number one เรื่องต่อมาคือเดือนพรางเป็นผลงานของนักเขียนคนเดียวกับหอมกลิ่นความรัก พระเอกชื่อคุณมาศปากหวานไม่แพ้คุณใหญ่เลย แถมยังเจ้าบทเจ้ากลอนด้วยค่ะ อ่านแล้วละลายแทนนายเอก เรื่องที่ 3 กินกับกันนายเอกเป็นยูทูบเบอร์สายกิน ซึ่งพระเอกเนี่ยเขาเป็นโรคไม่ค่อยอยากอาหาร แต่ว่าพอบังเอิญได้ดูคลิปนายเอกก็อยากกินอาหารขึ้นมาทันที ชีวิตมีรสชาติขึ้นมาเพราะเธอคนเดียว เรื่องต่อมาคือนิยายวายแนว gaming เรื่องฉันชอบแฟนนายมานานแล้ว เรื่องนี้ตอนแรกนายเอกมีแฟนอยู่แล้ว แต่ว่าพระเอกเนี่ยแอบชอบนายเอกมานานมาก เขาก็เลยได้แค่คอยช่วยเหลือนายเอกในเกม แต่ว่าพอนายเอกเลิกกับแฟนปุ๊บเขาก็เดินหน้าจีบเต็มที่อ่านแล้วมันแบบงุ้ยน่ารัก เรื่องที่ 5 คือบทกวีของปีแสงที่ซีรีส์เพิ่งจบไปค่ะ ความคลั่งรักของปีแสงที่มีให้กวีคือเต็มล้าน ถึงแม้ว่าลุคจะดูเจ้าชู้แต่ว่ามองแล้วก็สนใจเธอคนเดียวเท่านั้น เรื่องสุดท้ายคือคุณอาข้ามเวลา เรื่องนี้นายเอกย้อนเวลาทุกๆวันที่ 29 กุมภาพันธ์ ซึ่งในการย้อนเวลาแต่ละครั้งก็จะได้ไปเจอกับพระเอกในแต่ละช่วงอายุ ซึ่งไม่ว่าจะช่วงเวลาไหนความรักที่พระเอกมีให้ก็ไม่ลดลงเลยค่ะ อ่านแล้วซึ้งมากๆ ใครที่ชอบอ่านนิยายวายแนวพระเอกคลั่งรักอย่าลืมไปหามาอ่านกันนะคะ หรือว่าใครเคยอ่านและชอบเล่มไหนก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยค่ะ